โอเคครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Fingo Anc นะครับผมก็ในวิดีโอนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครนะครับผมสมาชิกของแอปที่มีชื่อว่า Fingo นะครับผมนะก็ให้คุณผู้ชมทุกคนนะกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับผมนะกดลิงก์เสร็จนะก็จะมาอยู่ในหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมหลังจากที่มาอยู่ในหน้าตานี้ผมนะอันนี้คือเป็นลิงก์ของเพื่อไอของพี่นะของพี่ที่เป็นผู้แนะนำของผมนะชื่อพี่บอยนะผมนะส่วนของผมก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะก็จะมีหน้าตาของอันนี้เลยนะโลโก้ของผมเลยนะก็ให้เรานั้นทำการกดที่คำว่าเข้าร่วมตอนนี้เลยนะครับผมเพื่อการสมัครนะ กดเข้าร่วมเสร็จนะครับผมก็จะมีให้เรานะสมัคร กับแอป Fingo มีอยู่ 4 ช่องทางด้วยกันนะช่องทางแรกก็คือสมัครผ่านเบอร์โทรศัพท์ช่องทางที่2นะครับผมนะสมัครผ่าน Facebook ช่องทางที่ 3 สมัครผ่านอีเมลช่องทางที่ 4 สมัครผ่าน Line นะผมนะในที่นี้ผมขอสาธิตในการสมัครโดยการสมัครผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับผมกดที่สมัครเลยทุกคนสีน้ำเงินนะ กดเสร็จครับมันก็จะให้เรานั้นเลือกนะผมว่าเรานั้นอยู่ประเทศไหนนะผมนะก็คือว่าใช้เบอร์โทรศัพท์ของประเทศไหนนะครับผมนะโอเคเราก็เลือกนะตรงที่เป็นธงชาติเลยทุกคนกดปั้งแล้วก็มาเลือกที่เป็นประเทศไทยนะที่เป็นบวก66นะครับ กดเลยนะครับผมนะกดเลย พอกดเสร็จนะเราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราเลยนะห้ามใส่ศูนย์นะครับผมนะห้ามใส่ศูนย์นะเพราะว่าบวก66เขาแทนที่ศูนย์อยู่แล้วนะครับผม โอเคตอนนี้ผมใส่เบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยแล้วจากนั้นก็ให้เรานั้นกดคำว่าส่งนะครับผมเพื่อจะได้รับ SMS ทานข้อความเข้ามานะครับแล้วก็ใส่รหัสSMS ที่เขาส่งมาแล้วก็อย่าลืมนะครับอันนี้คือใส่รหัสผ่านนะครับผมรหัสผ่านในที่นี้ก็คือว่ารหัสผ่านที่เราจะเข้าสู่ระบบอันนี้คือเราต้องตั้งเองนะอย่างเช่นคือเราตั้งรหัสผ่านของเรา123นะแต่ว่าแนะนำให้เรานั้นใส่รหัสผ่านที่เดายากที่สุดนะอย่างเช่น เหมือนรหัสผ่านที่เราใช้งานกับ Facebook เราก็มาตั้งเองนะตรงนี้นะส่วนช่องที่ 2 ก็คือเป็นรหัสที่มาจากข้อความที่เรานะผมนะกดตรงนี้นะกดส่งไป ก็จะนับถอยหลังก็คือ60วินาทีก็รอข้อความเข้ามาพอข้อความเข้ามาเสร็จเราก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนี่ข้อความมาแล้วทุกคน227932นะ227932นะครับผมจากนั้นก็เราก็ตั้งรหัสผ่านของเราเลยนะครับผมนะตรงนี้คือผมขอเซ็นเซอร์แป๊บนึงนะ โอเคครับผมหลังจากที่ผมตั้งค่าใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วคือตั้งค่ารหัสผ่านของตัวเองเสร็จผมก็ต้องกดที่คำว่าสมัครเลยกดคำว่าสมัครเลยนะครับผม ทีนี้คือเราก็สมัครแล้วนะครับผมนะเราก็สมัครแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือให้เรานั้นไปดาวน์โหลดแอป ก็กดที่ตรงนี้เลยทุกคน Open Fingo App นะ กดเข้าไปนะครับตรงนี้คือถ้าเรากดดาวน์โหลดตรงนี้นะก็คือจะเป็นไฟล์ APK นะครับผมนะเป็นไฟล์ APK ซึ่งผมไม่แนะนำนะผมแนะนำให้ทุกคนนะไปที่คำว่า Play Store นะสำหรับใครที่ใช้ iOS ก็ได้เหมือนกันนะก็พิมพ์คำว่า Fingo นะครับ Fingo นะอันนี้เลยทุกคนข้างบนเลยนะ Fingo จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะผมนะกดคำว่าติดตั้งเลยนะครับ แล้วก็ดูด้วยนะ Fingo Group นะคืออันนี้นะโอเคกดคำว่าติดตั้งเลยนะครับ ผมพูดเร็วไปหรือเปล่าก็ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> อันนี้เป็นคลิปแรกนะของช่องนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปคือเป็น EP ที่ 2 EP ที่ 2 ก็จะเป็นวิธีการอัปเกรดตัวเองนะครับผม อัปเกรดตัวเองนะครับเป็นตำแหน่งถัดไปนะเดี๋ยวผมจะทำ EP ที่ 2 ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับผมนะใครมีคำถามอะไรครับก็ ทักมาทางไลน์ได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็กดคำว่าเปิดเลยทุกคน โอเคพอเปิดคำว่าเปิดนะก็จะมาอยู่ในหน้าตานี้นะครับเราก็เลื่อนไปเลยนะเลื่อนไป พออยู่ตรงนี้เราก็กดคำว่า enter home page นะกดเข้าไปเลยนะครับ จากนี้ครับเราก็กดคำว่าอนุญาตนะครับผมอนุญาตเลยแล้วก็อันนี้ก็อนุญาตเหมือนกันนะครับแล้วก็กดคำว่ากากบาทปิดเลย สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือมาที่เมนูคำว่า account นะครับ account เพราะว่าตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษหรือเปล่าใช่เป็นภาษาอังกฤษเนาะเราก็ไปที่เมนู account นะครับแล้วก็เราก็มาที่ตรงนี้นะ language นะก็คือเป็นการเกี่ยวกับภาษากดเข้าไปแล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับผมคือภาษาไทยเลย ตอนนี้ครับระบบก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยถ้าขึ้นแบบนี้ก็กดปิดไปเลยนะและสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือมาที่สถานีในประเทศที่ใช้งานตอนนี้เราก็กดเข้าไปนะเราอยู่ประเทศไทยนะครับผมนะตอนนี้มีประเทศอะไรบ้างที่ Fingo เปิดใช้งานก็คือมีประเทศมาเลเซียประเทศไทยแล้วก็ประเทศสิงคโปร์ถ้าเราอยู่ประเทศสิงคโปร์ก็กดที่สิงคโปร์ถ้าเราอยู่ประเทศไทยก็กดที่ประเทศไทยครับก็คือไทยแลนด์นั่นเองโอเคแล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยด้วย โอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนนะ เพื่อกันว่าเรานั้นอยู่ประเทศไทยจริงๆแล้วก็กดดูอีกทีหนึ่งนะตอนนี้เครื่องหมายถูกติ๊กอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะ ขั้นตอนต่อมานะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือนะครับเราก็มาที่เมนูคำว่าตั้งค่าตรงนี้นะเห็นไหมตั้งค่านะ ตรงนี้เลยทุกคนนะ กดที่ตั้งค่าไป จากนั้นก็นะครับเราก็มากดคำว่าเข้าสู่ระบบนะเพราะว่าเราได้ทำการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ โอเคครับผมนะก็เข้าสู่ระบบแล้วก็เลือกเป็นเบอร์โทรของประเทศไทยนะครับก็เลือกเป็น ธงชาติไทยแล้วก็เป็นบวก66จากนั้นก็ใส่เบอร์โทรที่เราทำการสมัครไว้นะครับโดยที่ไม่ต้องใส่ศูนย์นะก็ผมก็สมัครไว้เบอร์นี้นะ ห้ามมาแฮ็กของผมนะ <laughs> โอเค อันนี้ผมก็ 0883914145 นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอเซ็นเซอร์ก่อนนะ โอเคครับ หลังจากที่เราใส่รหัสผ่านเสร็จสิ้นแล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย ต่อมาครับเราก็กดคำว่าต่อไปเลยนะ ตรงนี้นะ กดคำว่าต่อไป แล้วก็อันนี้คือเป็นประเทศที่เราเลือกใช้งานก็คือประเทศไทย ก็กดหน้าหลักนะครับผม โอเค ทีนี้ครับผมเราก็ทำการสมัครเสร็จสิ้นแล้วนั่นเองเนาะ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะครับก็คือว่าให้เรานั้นไปทำการตั้งค่าในส่วนต่างๆเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ปากกาแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมก็มีปากกาแล้วผมก็กดไปที่ปากกาเนาะ ต่อมาเราต้องมาที่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมที่เป็นเครื่องหมายเฟืองนะ กดเข้าไปเลยทุกคน กดเข้าไปปั้งนะ ก็จะมีอะไรบ้างเนาะ ก็จะมีสิ่งตรงนี้นะที่โผล่เข้ามานะครับ ก็คือเป็นโปรไฟล์ แล้วก็เป็นบัญชีโซเชียล แล้วก็เป็นบัญชีและความปลอดภัย บัญชีธนาคาร แล้วก็ Fingo Facebook นะ แล้วก็แสดงความคิดเห็น แล้วก็เคลียร์ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะ ในส่วนของต่างๆเนาะ ในส่วนของเมนูที่เป็นโปรไฟล์นะ ก็คือว่าให้เรานั้นไปตั้งค่านะ กดที่โปรไฟล์ได้เลยทุกคน จากนั้นก็ให้เรานั้นตั้งชื่อนะ ตั้งชื่อของเราด้วย แล้วก็เปลี่ยนรูปภาพของเรานะ เปลี่ยนรูปภาพนะครับ โดยการที่มากดที่ตรงนี้เลยทุกคน ตรงนี้นะ กดตรงนี้เลยนะรูปภาพ อันนี้คือตั้งชื่อของเรานะ สองอันนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมขอเปลี่ยนรูปภาพก่อนนะครับผมในส่วนนี้เนาะ โอเคครับผมนะ ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ผมก็นะครับผมนะ เปลี่ยนชื่อต่อนะ เปลี่ยนชื่อก็กดที่ตรงไหนทุกคน เปลี่ยนชื่อก็มากดที่ตรงนี้นะครับผมนะ ชื่อผู้ใช้นะครับ กดไป1ครั้งก็พอแล้วนะครับผม กดปั้ง แล้วก็จากนั้นก็เราก็ตั้งชื่อของเราได้เลยนะครับ ทีนี้ครับผมก็จะตั้งชื่อเป็นชื่อของทีมก็แล้วกันนะ เป็นผมตั้งชื่อว่า Fingo ANC นะ ก็ ANC นะครับผม ANC นะ ก็น่าจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยเปล่า A ตัวพิมพ์ใหญ่ ก็จะเป็นชื่อช่องของเราด้วยแล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็ตามด้วยนะครับ ตามด้วยอะไร ผมจะใส่สัญลักษณ์พิเศษแล้วกันนะครับผม ก็อันนี้คือเราสามารถมาดัดแปลงได้เลยนะ มีหรือเปล่า มีนะครับผมนะ ผมขอใส่นี่เลยนะ Fingo Anc TM นะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ขอลองก่อนแล้วกัน ได้จริงๆเลยทุกคน โอเค ถือว่านะครับผมก็ได้ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นไหม นี่เลยทุกคนนะ Fingo Anc TM นะ ก็เป็นชื่อของทีม แล้วก็เป็นชื่อของช่องของเราด้วยแล้วกันเนาะ ต่อมานะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือ มาทำการนะครับ เชื่อมบัญชีโซเชียลมีเดียนะ กดเข้าไปตั้งนะ ก็จะมีทั้ง WhatsApp แล้วก็ ID ต่างๆนะ อันนี้คือเป็นน่าจะเป็น WhatsApp เนาะ แล้วก็ Facebook ของเราก็ไปเชื่อมต่อได้เลยนะครับผมนะ โอเค แล้วก็ต่อมาครับก็คืออันนี้คือสำคัญมากๆเลยทุกคนก็คือว่าเกี่ยวกับบัญชีความปลอดภัยของเรานั่นเอง ก็ให้เรานั้นใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราแล้วก็ใส่อีเมลด้วยทุกคนใส่อีเมลนะเพื่อป้องกันการแฮ็กนะครับผม แล้วก็ ถ้าเราจะเปลี่ยนรหัสผ่านก็มากดแก้ไขรหัสผ่านได้เลยนะโอเค ขั้นตอนที่4นะก็คือไม่ใช่ขั้นตอนที่4ในส่วนของที่4ก็คือเป็นบัญชีธนาคารนะอันนี้คือถ้าเราไม่เชื่อมต่อเราก็จะไม่ได้รับเงินนั่นเองก็กดที่บัญชีธนาคารเลยทุกคนจากนั้นก็ ให้เรานั้นกดมาที่คำว่าตรงนี้ทุกคนเห็นไหม add bank account นะครับ กดเข้าไปเลยพอกดเข้าไปนะก็จะมีอะไรบ้างจะมีประเทศนะประเทศก็คือเลือกเป็นประเทศไทยนะครับผมประเทศไทยเนาะ แล้วก็ ชื่อบัญชีธนาคารเนาะเดี๋ยวผมขอเลือกเป็น ทางการแบงค์นะแบงก์กอกนะแล้วก็ชื่อเจ้าของบัญชีนะครับก็ใส่ชื่อเจ้าของบัญชีนะครับแล้วก็ Bank Account Number นะครับก็ใส่ เกี่ยวกับ เลขที่บัญชีของเรานะชื่อบัญชีของเรานะครับผมก็ใส่ด้วยนะผมแนะนำให้เราใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมนะแล้วก็เป็น Bank Account Number ก็ใส่ตัวเลขของเลขที่บัญชีของเราส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็ใช้เบอร์โทรศัพท์ที่เราทำการเชื่อมต่อกับบัญชีของเรานั่นเองเนาะ โอเคหรือไม่ก็ใช้เบอร์โทรไหนก็ได้เหมือนกันนะในส่วนนี้เนาะ ในส่วนของอีเมลนะก็ใส่อีเมลด้วยก็ดีนะผมนะในส่วนนี้เนาะโอเคครับผมนะก็ให้ทำการใส่ให้หมดนะพอเราทำการใส่ให้หมดแล้วนะครับเราก็กดคำว่า บันทึกนะผมนะเดี๋ยวผมขอใส่ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็ได้ทำการเชื่อมบัญชีเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะก็กดออกไปแล้วก็สิ่งที่เราต้องทำต่อไปครับก็คือนะครับไม่มีแล้วในส่วนนี้ก็หมดแล้วเนาะ4อันที่เราทำก็1โปรไฟล์นะครับไปกรอกให้เรียบร้อย2บัญชีโซเชียลมีเดียก็ไปเชื่อมให้เรียบร้อยด้วย3บัญชีและความปลอดภัยก็ไปเชื่อมให้เรียบร้อยด้วยเกี่ยวกับอีเมลนะครับแล้วก็บัญชีธนาคารก็ไปเพิ่มด้วยละกันเนาะเพื่อจะได้รับเงินในส่วนของบัญชีธนาคารของเรานั่นเองเนาะโอเค ก็ทีนี้ครับก็เสร็จสิ้นในส่วนของการสมัครกับแอป Fingo นั่นเองเนาะก็สำหรับใครนะครับที่สนใจที่จะสมัครแอป Fingo นะครับผมก็มีลิงก์การสมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็ไป ทำการสมัครด้วยเนาะอ้อลืมไปเนาะ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปครับเดี๋ยวผมจะบอกก็คือว่าให้เรานั้นไปกรอกข้อมูลนะในส่วนของที่อยู่นะตรงนี้เลยนะผมนะที่อยู่นะที่อยู่ในการจัดส่งสินค้านั่นเองเนาะให้ไปกรอกด้วยแล้วกันเนาะโอเค เดี๋ยวผมกรอกกันแล้วกันนะกดเข้าไปเลยนะครับผมนะจากนั้นก็กดคำว่าเพิ่มที่อยู่ผู้รับนะครับ ผมขออธิบายแล้วกันนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือว่าอันนี้คือเป็นเรื่องประเทศไทยนะอันนี้ชื่อผู้รับนะก็เป็นชื่อของเรานะครับชื่อนามสกุลของเราอันนี้ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อนะครับแล้วก็อันนี้เป็นจังหวัดอำเภอรหัสไปรษณีย์แล้วก็ที่อยู่ของเรานะครับก็คือบ้านเลขที่ของเรานั่นเองเนาะพอเรากรอกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดคำว่าบันทึกนะเพราะว่าตอนที่เรานะครับจะอัปเกรดตัวเองนะครับผมนะเราก็ต้องใส่ที่อยู่เพราะว่าเราต้องสั่งซื้อสินค้านั่นเองเนาะพอเราสั่งซื้อสินค้าเราก็ต้องใส่ที่อยู่เพื่อการจัดส่งสินค้านั่นเองเนาะโอเคก็อย่าลืมนะครับมาใส่ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับผมนะ ก็ถือว่าหมดแล้วนะครับผมนะในส่วนของการสมัครนะวิธีการสมัครของแอป Fingo นะครับแล้วก็วิธีการตั้งค่าในส่วนของการกรอกข้อมูลต่างๆนะครับผมนะก็คลิปนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับก็เป็นเกี่ยวกับวิธีการอัปเกรดตัวเองนะครับผมนะไปในส่วนของตำแหน่งของ PS นั่นเองเนาะ ตำแหน่งของ PS นี้มีคุณสมบัติอะไรบ้างเดี๋ยวเรามารับชมในคลิปต่อไปแล้วกันนะผมนะใน EP ที่ 2 นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ